สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งบ่อกบครับ บ่อกบแบบบ่อดินนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ เขาก็ปล่อยกบได้บ่อเดียวครับ กบน้อย กบบ่อนี้ก็ซื้อมาตัวละบาทครับ ตอนนี้ก็อยู่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่ง ห้าร้อยตัว เพิ่งเกลือเกลือหัวอาหารรุ่นน้อยครับ เขาก็เบิดโลหนึ่ง โลที่สองก็กำลังเกลืออยู่ ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ครับ ซื้อมาตัวละบาทตัวน้อยๆอันนี้ได้อาทิตย์หนึ่งก็โอ้โอเคอยู่ผมว่า อันนี้ซูมเบิ่งไกลๆครับ เขาก็ปล่อยบ่อแรกครับบ่อนี้ เพราะว่าเพิ่นเขาก็เริ่มเพาะซื้อกับคนอยู่ในบ้านนะครับน้าอยู่ในบ้าน เพิ่นเขาก็เริ่มเพาะกบ ก็เลยเอารุ่นแรกมาเลยห้าร้อยตัว คอกก็เฮ็ดง่ายๆครับ ตอกหลักสี่หลักแล้วก็มัดไม้ใส่เลย แล้วก็ดึงผ้าแยงถมตีนผ้าแยง เอาดินถมๆๆครับ แล้วก็ขุดร่องกลางให้มันขังน้ำไว้ได้ครับ จักสามสี่มื้อ น้ำบกสามสี่มื้อน้ำบก อันนี้ก็เอาใบตาลครับมาคลุมกันแดด อันนี้ อันนี้เฟือง เอามาคลุมบังแดดไว้ เอาผ้าแยงมัดไว้ครับ เพราะว่าย้านลมพัดปลิว กันแดด กันนกลงพร้อมครับ เพราะว่านกเห็นบ่ได้นี่ กบน้อยนี่ ประสบการณ์ปีที่แล้วบ่ได้กั้งหยังไว้ นกลงจิกกินจิกกิน โอ้ ปีนี้ก็เลยเฮ็ดป้องกันไว้ครับ บังแดดบังนก ห้าร้อยตัว บ่อแรกครับ บ่อที่สองที่สามก็ให้เพิ่นห่างกันสักสองสามอาทิตย์ครับ จั่งสิซื้อมาปล่อย ให้มันเป็นรุ่นเป็นรุ่นไปครับ บ่อนี้ก็เฮ็ดไปแล้วละ ขุดร่องกลางไว้ ร่องกลางไว้ข้างน้ำครับ ทางข้างก็คูนดินถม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 ผาแยงไว้ สามบ่อ บ่อนี้ก็คือกันครับ บ่อนี้ ขุดร่องกลางไว้ ว่าสิเลี้ยงเป็นรุ่นครับ ห่างกันจักสองสามอาทิตย์ น้าคนอยู่บ้านนี่แหละครับ เพิ่นเพาะลูกกบขาย ก็เอานำเพิ่นนี่ล่ะ ก็ก็ได้รุ่นแรก อันนี้ใส่น้ำไปมื้อวานนี่ครับ เมื่อคืนก็ฝนตกลงมาใส่อยู่เมื่อคืนนี่ บ่มื้ออื่นก็มื้อฮื้อนี่ก็สิได้เพิ่มน้ำให้เพิ่น หัวอาหารนี่หว่านลงไปไว้นี่ มื้อแลงเพิ่นก็กินเบิดคืนครับ เกลี้ยงตับ ตื่นเช้าก็สิได้เกลือใหม่ สามบ่อ บ่อนี่บ่อที่สี่ครับนี่ บ่ทันได้เคลียร์อยู่ ผักบุ้ง ผักบุ้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ซื้อผักบุ้งจีนมาปลูกไว้ บ่ตาย พู้นนะ จนว่าปีหนึ่งเลย อันนี้ก็เลยเกี่ยวไปให้งัวครับอันนี้ สิได้เคลียร์บ่อ เกี่ยวไปให้งัวให้มันเบิด ก็สิได้ปั้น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 เฮ็ดร่องน้ำไว้ อันนี้บ่อที่สี่ครับ บ่อกบ ว่าสิเลี้ยงจักสี่บ่อก็พอ บ่อละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อย แต่ว่าบ่อนี้สิใหญ่กว่าหมู่ครับ บ่อนี้กว้างกว่าหมู่ บ่อนี้บ่กว้าง บ่อนี้ก็บ่กว้าง เลี้ยงบ่อดินครับ มันจั่งแซ่บ แล้วก็บ่ได้เปลืองงบพร้อม น้ำเราก็พอมีใช้อยู่ น้ำโซลาร์เซลล์ เบิดก็เติม เบิดก็เติม ต่อท่อมา พู้นมาแต่พู้นครับ ต่อท่อมาง่ายง่าย เบิดก็เติมใส่ เติมใส่ บ่อก็ของปีที่แล้วครับ มาขุดขุดขุดซ่อมเอา เพราะว่าปีที่แล้วก็เลี้ยงสี่บ่อคือกัน ปีนี้ก็ว่าสิเลี้ยงสี่บ่อ กบบ้านเราก็โลละร้อยบาทครับ โลละร้อยแต่ว่าบ่ได้ปล่อยให้มันใหญ่ดอกครับ ส่ำเป็นบ่าวนี่ก็ขายแล้ว ตกตัวละขีด ซื้อมาตัวละบาทก็ขายตกตัวละสิบบาทก็ถือว่าได้กำไรอยู่ครับ หัวอาหารก็แพงอยู่หัวอาหารหัวอาหารกบ แพงกว่าอาหารปลา แต่ว่าสิคุ้มอยู่ดอก ห้าร้อยตัวก็ถือว่าหลายอยู่ผมว่า จักหน่อยเพิ่นใหญ่นี่แหล้วเต็มบ่อเลยแล้วนี่กำลังเริ่มใหญ่ใช้บักจกด้ามเดียวครับเฮ็ดบ่ได้ยาก แค่บ่อกบ แค่ว่าอ้อมผาแยงให้มันเอา ถมตีนดีๆ ถมตีนบ่ดี มัดผาแยงบ่ดีก็ไปเบิดคือเก่าครับ เลี้ยงไว้ ยามกินก็บ่ได้ยากครับ สองสามตัวก็เอาไปต้มไปแจ่วไปผัด ครับคลิปนี้ผมก็มาถ่ายบ่อกบให้เบิ่งครับเพิ่งเลี้ยงบ่อแรกครับห้าร้อยตัวก็ได้อายุได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับซื้อมาตัวละบาทก็กำลังเริ่มใหญ่หัวอาหารเขาก็บ่ทันเบิดสองโลอยู่หัวอาหารรุ่นน้อยเฮ็ดง่ายๆครับบ่อกบบ่ต้องเฮ็ดยาก เลี้ยงบ่อดินเอามันจั่งแซ่บครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อฝากกดติดตามช่องบ้านนอกทำกินให้นำแหน่เดี๋ยวผมก็สิมาอัปเดตเรื่อยๆครับ ต่อไปก็สิเลี้ยงบ่อสองบ่อที่สามบ่อที่สี่ไปครับรอลูกกบอยู่สิมาอัปเดตเรื่อยๆปลาก็บ่ทันลงอยู่ครับปลาอีกจักหน่อยพุ่นล่ะจะสิลงปลาปลาดุกกับปลาเข็งปลาเข็งก็ใหญ่เร็วอยู่ครับปลาดุกเลี้ยงใส่บ่อน้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากแค่นี้ครับ สวัสดีครับ